วันนี้เป็นศิลปินตลกรับเชิญ เขาเป็นใครนั้น เขาคือ ปลาคราฟ เชิญยิ้ม มาเยี่ยมเยือนพวกเราเสียงเหน่อ Channel นะ ปะเขาคอยเราอยู่ตรงนู้นแล้ว เขานั่งคอยอยู่แล้ว นั่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับใครไม่รู้ เดี๋ยวไปแอบดูดีกว่า
วันนี้มาเยี่ยมเยียนบ้านโอบะเสียงเหน่อ นายกสมาคมของตลกแล้วก็แฟนของโอบะน้องเล็ก บ้านน้องเล็กเองก็จะขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะเจอพนักงานนี่ พนักงาน พนักงานบ้านน้องเล็กเขา ขายก๋วยเตี๋ยวมาอยู่มาอยู่นี่นานยัง
มาอยู่ได้แค่แค่สองสามวันค่ะ
สองสามวันเองเหรอเอาเพิ่งมา
จ้าหนูเพิ่งมาค่ะ
เป็นเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติ
หนูเป็นคนต่างชาติค่ะเป็นคนมอญ
อ๋อประเทศมออ๋อ ท่านยังรายชื่อถ้าลิเกนี่นะถ้าคนมอญเนี่ยเขาจะเขาจะพูดว่าอ๋อท่านยังรายชื่อเขาจะถามอย่างนี้แต่แต่จริงๆแล้วคนมอญจะพูดอย่างนี้หรือเปล่าลุงก็ไม่รู้นะ
ใช่
ทำ
แล้วชื่อหนูชื่อ
ทำไมต้องอ้ออ้อก่อนนะ
ลิเกเคยดูลิเกแบบลิเกถ้าเขาเป็นคนไทยจะปลอมตัวเข้าเมืองมอญเนี่ยเขาจะจะใช้คำนำว่าอ๋อ
ทำไม อ่า
เขาจะซ้อมอ๋อท่านยังรายชื่อยังรายชื่อว่าท่านชื่ออะไรหรือถามน้องว่าท่านชื่ออะไร
อ๋อ อ๋ออันนี้คือจะรู้เลยเป็นว่าเป็นภาษามอญ
ใช่ในเรื่องลิเกนะแต่ภาษามอญจริงๆ
อ๋อ อ่า
พี่ไม่รู้พี่จะรู้ภาษามอญจริงๆคือไอ้นี่
อ๋อ
อ่าเองรู้ไหมอะไร
อะไร
ขนมจีน
ขนมจีนอะไร
ขนมจีนที่เรากินเราทานนี่เนี่ยเป็นของคนมอญแล้วก็มอญเนี่ยไม่ได้พูดว่าขนมจีน
อ่า
คนไทยหรือคนอื่นมาเรียกเพี้ยนไปจริงๆเขาเรียกขนมจีน
อืม
ขนมจีนขนมก็คือเส้น
อ่า
จีนก็แปลว่าสุก
โอ้โห
ขนมจีนเส้นสุก
อืม
นี่ของมอญก็นะขนมจีนจำไว้เป็นไทยที่ดูอยู่นะขนมจีนไม่ใช่ของคนจีนไม่ใช่ของคนไทยของคนมอญนะขนมจีนอ้อทานยังรายชื่อ
อืม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หนูชื่อดอกแก้วค่ะ
เป็นชื่อชื่อมอญเนี่ยไม่อันนี้ชื่อไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดอกแก้วนี่ใครตั้งให้
แม่ของตั้งให้ค่ะ
จากเมืองมอญเลยเหรอ
จ้า
อ๋อแล้วแล้ว
หนูอยู่สังขะ
น้องชื่อดอกแก้ว
อ่า
เมียพี่ชื่ออะไร
อย่าให้เล่นดอกทอง กูรู้ว่ามึงปูมา อย่าพูดเรื่องเมียดิ
ทำไมอ่ะ
จะคุยกับน้องเขา
อ๋อไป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 
อันอันอันนี้น้องกดชื่อมอญเราชื่ออะไร
ชื่อไทยก็ชื่อดอกแก้วถ้าชื่อมอนก็ซันดามอนค่ะ
เออ ซันดา
จ้า
ซันดามอนก็เป็นว่าดอกแก้วซาดา
อ๋อซาดา
จ้าซันดามอน
ซาดา แปลว่า
แปลว่าดอกแก้วค่ะ
ไปภาษาไทย อ๋อไม่รู้หรอกนี่
แปลว่า
ถามที่ดิเขาต้องแปล
อ๋อ
คือถ้าภาษาไทยดอกแก้วถ้าภาษามอญก็
อ่ะ
อะไร
ซานดามอน
การ
ซานดา
ซานดามอนแปล
จ้า
อืม
ว่าดอกแก้วมึงไม่รู้หรอก
อ๋อเหรอ
เออแต่นี้
ผมไม่เคยมีเมียมอญนะผมก็เลยไม่รู้
ใช่ไง
ไม่เหมือนพี่
พี่ไม่เคยพี่มีเมียแต่คนไทยแต่ตอนนี้มาเจอก็อยากจะศึกษาภาษามอญกับเขา
เออ อ๋อ
อ่าน้องเล็กแฟนพี่โอบะนี่เราเราเรียกน้องเล็กว่ายังไงเรียกแม่
เรียกเจ๊ค่ะ
เรียกเจนะเจเล็ก
ค่ะ เจ๊เล็กค่ะ
อ่าเฮียเฮียโอบะ
เรียกท่านนายกค่ะ
อ๋อ
โอ้ยเป็นไงเรียกท่านนายกด้วย
เราเนี่ยอยู่เป็นเรียกว่าคนอยู่เป็นต้องพูดจาให้มันถูกต้องให้เกียรติเขา เออเรียกน้องเรียกว่าเจนะ
ค่ะ
เจเจเจเล็กนี่เขาเอาเรามาอยู่ศาลที่ว่าเขาคุยเรื่องเงินเดือนกับเรายัง
เขาก็คุยค่ะ
ให้เท่าไหร่
ถ้าเดือนแรกก็ประมาณหกพันค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเขามีพูดไหมว่าว่าเดือนแรกเท่านี้เดือนต่อไปจะให้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้
เขาก็ให้ค่ะ
กินอยู่เขาเลย
ค่ะกินอยู่กับเขาจ้า
อาหารสามมื้อหกพันนะ โอ้โห
เดือนแรกหกพัน
พัน เองเองมีเสื้ออย่างนี้ให้เหลือให้น้าสักตัวไหม
เอา
ให้น้ามาเสิร์ฟมั่งดีกว่าเฮ้ย แล้วหกพันเนี่ยเดือนต่อไปก็ มากกว่านั้น
แล้วแต่เจ๊เขาค่ะ
อ๋อเขาดูงานเราก่อน
อืม
ค่ะเขา
ทดลองงาน
ทดลองงาน
ว่าเรา เราทำงานยังไงเรามือเบาไหมว่าเรา
อืม อืม เออ
อืม
ทำได้ไหมอย่างเงี้ย
อ
อ๋อ
ื
เขาก็
ม
แล้วแล้ว
จะขึ้นให้
แล้วมันเราจากเมืองมอญมาอยู่เมืองไทยเราเรามีมี ที่จะถามได้ป่าวะ
เราทำอะไร
ทำ
มีมีมีแฟนไหม
หนูเหรอคะ
เออมีแฟนไหม
เออ
เพราะตั้งแต่หนูก็แฟนหนูหย่ากันยังไม่มีค่ะ
อ๋อหย่ากัน
อ๋อ
จ้า
คือมีแต่หย่ากันแล้วแล้วแล้วมีลูกมีอะไรป่ะ
จ้า มีค่ะมีลูกสองคนค่ะ
จบกันไม่ต้องคุย
อืม ทำไมทองลาย
ท้องลาย
<laughs> รู้ทาง
มึงรู้ได้ยังไงเนี่ย แต่ตอนนี้ตอนนี้
เมื่อ เมื่อเมียผมเลย
ทำไม
เมียผมก็ทองลาย
มันก็ลายแล้วมีลูกก็ลายทุกคนเนี่ยหนูลายป่ะลาย
เฮ้ย ไม่จะโยนน้ำมาอะไร
มึงอย่าพูด มึงอย่าพูดเรื่องเมีย
ทำไม
มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควบคุมมันอยู่ อันนี้อันนี้เราเราไม่ได้ลาบล้วงถามได้ลายไม่ลาย
ไลน์เหมือนทุกคนนั่นแหละ
เห็นป่ะล่ะ ก็ลายทุกคนเนี่ยเป็นธรรมชาติเลยนะ
จ้า
อ๋อพี่ยคอลาย
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดเราเราหย่ากันแล้ว คิดว่าจะมีแฟนเป็นคนไทยไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่คิดเลย
คิดว่าจะเลี้ยงลูกอย่างเดียวไม่คิดจะมีเลยค่ะ
ถ้าเกิด เออแล้วถ้าเกิดมีคนมาจีบคนไทยมาจีบ
ไม่เอาค่ะ
ถ้าเอาสมมติถามพี่ลุงถามว่า จะจีบสาวมอญเนี่ยเขาจะต้องพูดว่ายังไง
พูดเป็นมอญเหรอคะ
อ่าภาษามอญ
อ่า
โอ้ไตจอดไป
อะไรไว้น่ะ กูมึนตึ๊บกันเนี่ย
ช้าช้าบอกช้าช้า
อะไรช้าๆ
โอ้วัวไตจอดไป
อัวตายจอดไป
ยอ
อ๋อ
เอาอีกเที่ยงสิ พี่อ่ะพี่อ่ะพูดสิ
อัวตายจอดไป
ยอ
เออเฉียบ
อันนี้เป็นภาษามอญที่เราจะต้องจีบเขาแต่นี้
อืม
พี่พี่ไม่ถนัด
ไม่ใช่นาน
พี่จะร้องเพลง
เอาจะร้องเพลง
มันเคยมีเพลง จีบสาวมอญของลุงเพชรแหลมสิงห์
เออ
เตะเตะเอ้ยมันแปลว่าอะไรเตะเอ้ย
ไตเอ้ยไปว่าน้องค่ะ
อ้าว
อ๋อ
น้องเออ
เนี่ยถ้าแปลได้นะเตะเอ้ย
หันมาถามกูกูไม่ใช่มอน
ลำแบบลิเกเลย
อ่า
ข้าวชัน พูดสำเนียงรามันแปลว่าฉันรักเธอ ไม่นึกเลย จะมาเจอ แอบหลงรักเธอกุหลาบเหมาะลำเลิงอยากทักถามว่าโอเตอาลอกเลิง เมยเจิงน้องไปไหนมา เมยเจิงน้องไป ไหนมา ลุงเสียงดีไหม
ดีค่ะ
ชอบป่ะ ถามว่าชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบเสียงหรือชอบตัว
ชอบเสียงค่ะ
สงสัยต้องเอาอีกท่อน บ้านขมิ้นและบางไฟไก่ สาวมอญสมัยใหม่งามวิไล บาตา ใบหน้า โสพี สาวมอญบ้านมีปากลัดผู้ทลามรวนงามเกินกว่า หาคำเสกสรร รักกัน กับพี่ได้ไหมขวัญใจสาวชาวบ้านมอญ ชอบไหม
<laughs> ชอบ
ชอบ
ชอบพี่
ชอบเพลงค่ะ
อีกท่อนหนึ่ง อีกท่อนหนึ่ง เขาเนี่ยชอบพี่แน่
สองท่อนแล้วนะ
เออ อีกท่อนหนึ่งชอบพี่แน่
มั่นใจ
อ้าวโหคนเรา
แล้วเนื้อกูก็จำไม่ได้แล้วท่อนสามไงวะ
คนเรามันต้องมีความมั่นใจ ลองไปบ้างลองไปเออ
เตะเอ ยก้าวชัน พูดสำเนียงรามันใจผูกพันแต่หน้ามน นั่ง รถเมล์ผ่านเมืองนนท์ ก็ยังได้ยนกุราบเหมาะที่นั่น เตะเอ้ยนายเอ้ยโอ้แม่เมยลามัน รักกัน กับพี่ได้ไหม ขวัญใจสาวชาวบ้านมอญ ชอบปะ ชอบไหม
ชอบเพลงค่ะค่ะ
อีกแล้ว พี่ไปไหนพี่
พี่ พี่พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป มาร้องให้ฟังใหม่นะ
จ้า
โอเคนะ
พี่
จ้า
สู้ไอ้เอกรถตู้ไม่ได้แต่เอกรถตู้มา
อ๋อนี่เองไม่จีบก่อนกูเหรอ ไอเองไม่จีบเราเหรอ
ยัง
ถ้าหนูนี่นะจะมีแฟนเนี่ยจะบอกให้นะ
เออต้องทำไงบอกน้องมันไป
ไอ้พวกขับรถตรงรถตู้เนี่ยมันเจอผู้คนหมู่มากมันไม่รักเราจริงหรอก
อืม
มันขับรถเดี๋ยวคนขึ้นนู้นมานี้มาสวยมันก็ไปจีบใหม่
เออ
เผื่อมันได้แล้วมันก็เปลี่ยนใจแต่เนี่ย
ใช่
รักใครรักจริง แล้วก็อยู่กันไปยันเฒ่ายันแก่ยันตายจากกันไปเลย
อืม
นี่เดี๋ยวมาอยู่เมืองไทยเดี๋ยวเราไปจดทะเบียนกัน
อืม
นี่ต้องไปต่อวีซ่าป่ะ
หาคนไทยสิคะ
ฮะ
หาคนไทยสิ
อะไรนะ
อ่าคนไทยสิ
หาคนไทยอะไร
ทำเมีย
ให้พี่หาเมียคนไทย
จ้า
เขาไม่ชอบพี่
ทำไมอะคะ
เขาบอกหน้าพี่ยาว เขาไม่ชอบคนไทยไม่ชอบผู้ชายหน้ายาวอย่างคนมอญเนี่ยชอบผู้ชายหน้ายาวไหม
เหรอคะ ไม่ชอบค่ะ
ปะพี่
ไปกลับบ้านเถอะไป ไปไหน
โอ้ไม่มีคำเอ่ยแล้ว
โอ้ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปลาคราฟ เชิญยิ้มนะครับที่มาร่วมสนุกแจมกับเสียงเหน่อ Channel เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากรายการพวกเรานานๆจะมีศิลปินตลกดังๆมาแจมนะครับ ทิ้งท้ายสักนิดนะครับถ้าเกิดว่าชอบพวกเรานะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ติดตามทาง Facebook นะจ๊ะเสียงเหน่อแล้วก็เพจของเสียงเหน่อ Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ